อ่ะเดี๋ยวนึง เดี๋ยวผมอ่านอะไรไม่นันนิยามครับ ขอปฏิเสธจากคนที่เราเคยชอบแล้วตอนนี้เราเลิกชอบ ขอปฏิเสธจากคนที่เราเคยชอบแล้วตอนนี้เราเลิกชอบแต่เขากลับทำให้รู้สึกหน่อยค่ะ แบบว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วแต่เขายังเตาะอยู่ อ๋อก็คือประมาณว่า แบบนี้ไหมแบบแบบ คุณกำลังกับคือคุณเคยชอบเขาแต่วันหนึ่งคุณเลิกชอบแล้วใช่ไหม พอเลิกชอบเสร็จปุ๊บ อยู่ๆก็คือเขามาทำให้รู้สึก แล้วเราก็ยังแบบรู้สึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ยากไม่ยาก ถ้าคุณรู้สึกยังไงอ่ะคุณก็บอกเขาไปตรงๆเลย
ยัง
เราอย่าเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้เราจะทรมานตัวเองครับบ่อยมากครับ คือนี่แหละ คือเราไม่ต้องถอย เราแค่บอกเขาไปตรงๆ เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าตรงๆ
รู้วะ คืออะไร
เขาบอกว่า รู้สึกอะไรอ่ะ ให้บอกว่าตรงๆไง
แล้ว
ก็เลยบอกว่าตรงๆไง
ขยับขยับนี่
ใช่ครับ เดินไปแล้วก็บอกเขาเลยว่าตรงๆแค่นั้น
น่ารักไหนเนี่ย ชื่อตรงตรง
โอเคนะเรา
เดี๋ยวต้อง
อันนี้ใครซื้อให้ครับ ขากล้องครับ
ทำไม
ใครซื้อมาให้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อนี่ของงู
เอาของโคเบียเหรอ
ของโกเบีย ทำไม
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไร
เนาะ
ที่ผมพูดมาก็มีเหตุผลใช่ผมพูดมีเหตุผลที่สุดแหละคือเขาบอกว่า เขาอ่ะ เคยไปรักคนคนหนึ่งแต่พอวันหนึ่งเขาเลิกรักแล้วแต่คนนั้นมาทำให้เขารู้สึกเหมือนเดิมอีก
อืม
แล้วทีนี้อ่ะ เขาก็ไม่อะไรแล้วแต่คนนั้นก็ยังมาเตาะอยู่
อืม
ใช่แล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าเรายังรู้สึกกับเขาอ่ะเราก็บอกเขาตรงๆไงเดินเลยเราก็บอกเขาว่าตรงๆ
อืม
อืม
ตกลงคือตรงไหม
ตรงครับ
ครับ
ก็ตรงๆไง
โอเค เออใช่
เราไม่โกหกตัวเอง
เออกูไปดีกว่าจะตรงกับมึงกูเดินเองเดินเจ๊
ผมยอก ไม่คือ ถ้าในมุมอย่างนั้นนะผมอยากจะบอกทุกคนว่า เราโกหก โอเคเหมือนผมรู้สึก ผมเคยชอบคนคนนี้ ผมเคยชอบคนคนนี้ผมไม่โอเคแล้วกับคนเนี้ย แต่ทั้งๆที่ความรู้สึกผมยังรักอยู่ แต่บางทีเพื่อนถามเฮ้ย มึงเลิกกับคนนี้แหละมึงยังรักหรือเปล่าวะกูรู้ว่ามึงรักมึงรักแต่เรากลัวเสียฟอร์มไง เราก็เสียฟอร์มไงเราก็เลยบอกเฮ้ยกูไม่ได้อะไรแล้วมึงเชื่อกูเลยมึงเชื่อกูเลยมึงฟังกูแล้วมึงจำคำกูไว้ว่ากูจะไม่กลับไปสุดท้ายแล้ว กลับ สุดแล้วใครเป็นหมา เราเป็นหมา แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดครับ เราไม่ต้องกลัวเสียฟอร์ม เราไม่ต้องกลัว เราแค่เป็นอย่างนี้ครับทุกคน คือยังไงอะ คือในกรณีอย่างนี้เนี่ย เราอย่ากลัวเสียฟอร์มครับ คือเรารู้สึกยังไง เราบอกเขาไปตรงๆ โอเค ถ้าเรารู้สึกไม่โอเค เหมือนผมนะ ถ้าผมรู้สึกไม่โอเค ถ้าผมได้คุยกับใครปุ๊บ ผมจะพูดตรงๆเลยว่า เฮ้ย นี่เขาผมขอเปรียบเทียบนะ เฮ้ย ตัวเองเขาไม่โอเคนะตรงนี้อ่ะวันนี้ตัวเองทำอย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องนะ ตัวเองลองมองกลับอีกมุมของตัวเองดู ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นฝ่ายกระทำให้ตัวเองรู้สึกแบบเขาเนี่ย ตัวเองจะโอเคไหมผมจะพูดอย่างนี้นะ คนคุยกับผมอ่ะ ผมจะบอกเลยว่า ผมไม่โอเค คือผมไม่โอเค คือต้องปรับ ถ้าพูดแล้ว แล้วผมดู พูดแล้วยังไม่ปรับให้ พูดแล้ว โอเค อาจจะไม่ต้อง3 ครั้งหรอก ถ้าพูดแล้วรู้สึกว่ามันยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย มันก็ยังแบบ เขาไม่ทำอะไรถึงเราแล้วอ่ะ คือเขาไม่นึกถึงความรู้สึกเราเนี่ยเราก็ปล่อยอะไรเงี้ย คือทุกคนมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ อย่าไปซีเรียสเรื่องนี้เข้าใจไหม ไม่ต้องสู้ผมไม่ได้สู้ครับ คือผมพูดให้กำลังใจคนที่มานี่ไง มาบอกว่าเขาเครียด ผมเป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสอะไรครับไม่ต้องซีเรียส ตอนนี้คือผมสบายใจละ ผมสบายใจละ สวัสดีครับสวัสดีครับ เชื่อเรื่องเนื้อคู่ที่น่า